จะไปครับงั้นเราย้อนออกไปเข้าตรงนู้นเลยไปไม่ได้วันรถติดตรงนี้ ย้อนย้อนย้อน
ทางหน่อยนะคะ
ไปไม่ได้ครับ
ดีครับยินดีรับสู่ช่องเขยลาวไรเดอร์วันนี้จะพา สาวลาวไปเที่ยวงานวิ่งควายจังหวัดชลบุรีครับพวกเรายังไม่ได้ออกงานวัดนะฮะออกงานวัดเดือนหน้าวันนี้ก็จะพา น้องฝนไปไหน หน้าศาลจังหวัดชลบุรีเป็นงานวิ่งควายครับไปดูบรรยากาศ ไตเติ้ลก่อนนะก่อนออกงานนะฮะวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆ เอฟ ซี ช่วงนี้ไม่ได้อยู่ที่ประเทศลาวนะครับ จะเริ่มทำงานออกออกเกมไนท์แล้วก็งานวัดนะครับก็จะออกบูธ รถไฟฟ้าก็เกมต่างๆตามบริษัทนะครับนะก็จะถ่ายทอดวิดีโอลงไปนะครับอย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับเดี๋ยวปีใหม่แม่เฒ่าผมมาช่วยแน่นอน อ่าวันนี้เราก็จะพากันมาเดินทางไปกันแล้วนะครับไป
ตอนนี้เราก็มุ่งหน้าขับมอเตอร์ไซค์ไปหน้าศาลจังหวัดชลบุรีครับจากหาดบางแสนนะครับกำลังเดินทางไปกันช่วงหัวค่ำครับผม ตอนนี้เราก็มาถึงบริเวณงานวิ่งควายประจำปีจังหวัดชลบุรีนะครับ คนเยอะมากเลยครับวันนี้วันที่ ยี่สิบสาม วันปิยมหาราชครับวันหยุดยาวนะครับ ร้านเจ๊แขกแหกปากจากนครปฐมครับ แกก็มาเปิดบูธที่งานวิ่งควายประจำปีจังหวัดชลบุรีครับผม ลูกค้าเยอะมากเลยครับ จับบัตรคิวด้วยขายเป็นรอบๆนะครับเขยลาวก็อยากจะซื้ออยู่เหมือนกันครับ แต่ทนรอคิวไม่ไหวเลยครับ ก็เลย ถ่ายวิดีโอการค้าขายของแกการ entertain ของแกครับ ลูกค้ารอคิว ก็เยอะครับคนอดทนทนรอก็เยอะแล้วก็มาถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ ขอสัมภาษณ์แกแกเป็นคนตลกครับ เป็นคนดัง ตอนนี้เขยลาวกับสาวลาวก็เดินเข้ามาด้านในครับคนแน่นมากเลยครับ ของกินเยอะมากมากมายดูจำนวนคนสิครับมหาศาลเลย เดินกันแบบช้าๆครับก็พาชมบรรยากาศอันนี้สาวลาวก็ มาดูเคสโทรศัพท์ครับแวะทุกร้านเอาไม่เอาไม่รู้แต่ขอได้ดูก่อน แวะทุกร้านครับ ร้านไหนสวย น้องสายฝนก็แวะทุกร้าน เดินชมทุกร้านโดย แบบว่าถ้ามีเป็นหมื่นก็หมดหมื่นครับ ชุดไหนแม่ โอ้ชุดนี้เลยเหรอ ขนมไทยก็น่ากินครับ ของกินมากมายเลยครับ เพื่อนๆ เอฟ ซี น้ำลำไยก็สด มีน้องแมวให้ชมด้วย เรือน้องแมวใส่แว่นครับ ผมก็จะพาชมเรื่อยๆนะครับ งานวัดสไตล์งานวัดงานวิ่งควายประจำปีจังหวัดชลบุรีครับ ตอนนี้ก็พามาชมบรรยากาศงานวัดในเมืองไทยครับผมเขยลาวกับสาวลาวก็เดินกันจนเมื่อยเลยครับ ได้ของมานิดหน่อย ของกินของฝากเยอะแยะมากมายเลยครับ งานยังอยู่อีกหลายวันนะครับ เพื่อนๆถ้าอยู่ในจังหวัดชลบุรีก็เชิญมาเที่ยวกันได้นะครับ เครื่องเล่นมากมายครับ หนุ่มสาววัยรุ่นครับ ตอนนี้ก็เป็นโซนสวนสนุกนะครับ เยอะแยะเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นจานบินยานอวกาศชิงช้าสวรรค์เรือไวกิ้งนะครับ เพียบเลย สีเทาอะอืมสีดำมันไม่สวย จะเอาใส่ไปไหนไปงานไปงานบางบางบ่อเหรอได้ได้อยู่ สวยงาม <laughs> สวยอยู่ โอเคอยู่ นางก็เลือกชุดนี้ครับ เลือกไปเลือกมาก็ชุดนี้น่ารักดีครับ เข้ากับเธอมากเลย ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามาชมและติดตามช่องเขยลาวไรเดอร์นะครับ งานหน้าก็เจอกันที่งานบางบ่อหลวงปู่ปานจังหวัดสมุทรปราการนะครับ ตลาดบางบ่อนะครับ วันที่ สิบหกถึงยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองห้าหกหก นะครับ เขยลาวไปออกบูธรถไฟฟ้าเด็กครับ อย่าลืมไปเที่ยวไปชมกันนะครับ ขอบคุณมากครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สบายดีเด้อ